อ่ะวันนี้ไปรีวิวตัว Z2 ก่อนเดินทางเอ้ยไม่ใช่ดิ
1 hour later.
มา รีวิว Q2 นะครับที่ทำเสร็จแล้วหลังจากที่เราได้ใส่แบตลิเธียม 60 โวลต์นะครับ 34 แอมป์อาวร์ 2 ลูกนะไว้ใต้ล่างนะอันนี้จะเป็นยังไงบ้างภายนอกตอนนี้หน้าจอชาร์จเต็มแล้วอยู่ที่ 66 โวลต์นะครับอยู่ที่ 66 โวลต์นี่ไปดูหน้าจอชาร์จเต็มที่ 66 โวลต์นะครับเกียร์หนึ่งไล่รถเราไม่ได้เปลี่ยนกล่องเกียร์หนึ่งเดิมๆเราจะวิ่งประมาณ 45 เกียร์2อยู่ประมาณ 55 เกียร์3 60แต่วิ่ง GPS เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยผมกำลังจะวิ่งไปอยู่ที่ พัทยานะครับตอนนี้เวลาอยู่ประมาณจะ2 ทุ่มแล้วนะครับจะ2 ทุ่มก็คือเดี๋ยวหลังจากผมเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปกับเพื่อนนะครับก็คือเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์น้ำมันไป1คันนะครับก็ส่วนผมขี่รถไฟฟ้าไปก็หาที่นอนนอนที่นู่นนะครับก็ตัวแบตเตอรี่ตอนนี้เตรียมไว้2ลูกด้านในนะครับก็แต่ว่าทั้งหมดก็คือชาร์จไม่เตรียมที่ชาร์จไปแล้วแน่กล่องว่างเลยนะครับตัวนี้ใส่ของได้แล้วก็เตรียมเครื่องมือไปเดี๋ยวเผื่อรถมีปัญหานะรถทะเบียนได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเครื่องมือที่เตรียมมิเตอร์เทปสายไฟอุปกรณ์ไขควงปะยางมีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคืนนี้ผมจะถึงกี่โมงหลังจากถึงแล้วเดี๋ยวผมจะลงไม่ได้โพสต์ด้วย TikTok ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าเซ็นทรัลนะครับ ก็ขับเจ้าตัว Q2 คันนี้ออกมานะ ก็ผมจากที่บ้านเมื่อกี้ผมอัดคลิปมานะครับนี่20 นาทีแล้วขนาดขับมาแค่หน่อยเดียว <laughs> ผมว่าจะถึงกี่โมงกันแน่นะครับไฟอยู่ที่66 โวลต์นะนี่เห็นไหม เห็นตัวเลขไหม66 โวลต์ เลขไมล์ดูนะตอนนี้อยู่ที่ เลขไมล์ อยู่ที่35นะครับ35เห็นไหม มันน่าจะมืดอยู่มันน่าจะเรืองแสงอยู่35เลขไมล์อยู่ที่35นะครับไฟอยู่ที่66โวลต์ผมขับมาจากบ้านผมประมาณ10กิโลนะครับแต่ว่าเป้าหมายก็คือ176กิโลนะวันนี้เราจะถึงไหนที่จะหมดกลางทางไหมนะเราไปดูกัน ก็ตอนนี้นะครับ มาที่ตลาดแจ่มแจ๋ว นะตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ที่ 23:20 20:23 น.ก็มาหาเพื่อนโอผมไป2คันผมเอารถตัวมอไซค์น้ำมันไปคันหนึ่งเผื่อมีปัญหากลางทางเนาะเพราะว่ารถมันรถเดิมๆแล้วก็ผมเพิ่งลองขี่รถคันนี้ ครั้งแรกด้วยหลังจากประกอบรถเสร็จเผื่อมันไม่น็อกกลางทางจะเป็นยังไง นี่ฝากร้านลูกชิ้นเจ๊ติ๋วด้วยอยู่ตลาดแจ่มแจ๋ววิวหนับหนุนโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับตอนนี้ผมก็ถึงตรงแยกสาย4แล้วนะครับก็ไฟยุบไปประมาณ1โวลต์นะครับซึ่งระยะทางตอนนี้ที่ผมวิ่งไปประมาณ10กิโลเมตรแล้ว แต่ว่ามันเป็นช่วงแบบตอนที่แรงดันสูงเนี่ยไฟมันอาจจะตกเยอะนะครับก็เวลาตอนนี้นะครับที่ผมดูนะเวลาก็จะอยู่ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับโอ้ความเร็วประมาณ50อะแต่ว่าพอดีผมมีแวะถ่ายวิดีโอตรงที่หน้าเซ็นทรัลเผื่อเอาไว้นะครับแต่แสงมันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าผมวิ่งกลางคืนเดี๋ยวผมจะใช้ไฟช่วยด้วยมันจะได้สว่างขึ้นนะครับมาไปต่อ ตอนนี้ทุ่ม 39แล้วนี่เพื่อนโอตามมาแล้ว นี่ทุ่ม 39ผมอยู่ที่ตรง นี่อยู่ที่ตรงตลาดสดธนบุรีเห็นไหมก็มียังโอตามไปมี่เราไปกันต่อเลย ก็ได้ช่างโอนำนะครับ วันนี้เราก็จะให้ ช่างโอขี่มอเตอร์ไซค์นำไป เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระยะทางจริงเราวิ่งได้เท่าไหร่นะอันนี้จะบอกก่อนนะครับคลิปนี้มันเป็นแบต60 โวลต์นะซึ่งคลิปปกติเราไม่เคยทำถึง60 โวลต์คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เป็น60 โวลต์นะครับปะต่อ ช่างโอซิ่งเลยตามไม่ทัน ตอนนี้เราอยู่เส้นถนนจรัญนะครับเพราะว่าเราจะ ไปทางเส้นวงเวียนใหญ่นะไม่แน่เราอาจจะวิ่งไปทางนั้นแล้วก็ขึ้นเรือข้ามฝั่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ มันข้ามฝั่งทันไหมนะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้คือผ่านไป40 กว่านาทีเฮ้ยมันจะไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้แบตเตอรี่เรายุบไปเหลือ 88% นะครับ ก็ถือว่า ก็แอบว่ารู้สึกว่ายุบไปทั้งหมดเหลือ 88% เท่ากับ ไป 12% เนาะ 12% ตอนนี้ระยะทางที่เหลือนะ ระยะทางที่เหลืออยู่ 151 กิโล นะ 151 กิโลเท่ากับ วิ่งใช้ไปแล้วประมาณ 25 กิโล 25 กิโลใช้ไฟไป 12% นะครับโอ้ยใกล้เคียงอ่ะก็รู้สึกว่าไม่แน่เราอาจจะถึงนะนี่คือหวังว่ามันคงจะถึงต้องบอกก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า นะท่านผู้ชม นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะถึงกี่โมง ครับ ตอนนี้แอมป์ที่กินอยู่ก็ต้องบอกก่อนว่าแบตมันเฉลี่ยแล้ว3ลูกตอนนี้มันกินอยู่ประมาณ8แอมป์ต่อ1ลูกนะครับ8 3 24กินอยู่24แอมป์นะ ยังไงก็24แอมป์ก็ยังเหลือ ผมคิดว่ามันไปได้สบายๆแบตเตอรี่ที่64โวลต์นะต้องบอกก่อนว่าแบตเตอรี่มันแรงดันน้อยมาก ตรงนี้เราผ่านตรงถนนสมเด็จตากสินนะครับ เราก็เวลาตอนนี้ก็คือ นะครับ นี่คือแบบนี้ เวลาตอนนี้ผ่านไป56นาที <laughs> แบตเตอรี่เหลือ63โวลต์นะครับตอนนี้ ก็ระยะทางก็ยังเหลืออีกประมาณ140เนาะ ก็ถือว่าไกลพอสมควร เราเพิ่งมาได้แค่ประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์เองไม่ไกลเท่าไหร่ อ้าวอยู่ต้องไกล ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ อยู่ในเส้น กรุงธนบุรีนะครับก็กำลัง ขับตามเพื่อนโออยู่เพื่อนโออยู่ด้านหน้า นะครับก็ มีอะไรให้ดูเรื่อยๆ นะครับก็กล่าวว่าถนนพระราม 4เนี่ยบอกว่า เราจะไม่เจอรถติดนะเพราะว่ามันก็คือ ขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้ได้กิโลกินแน่นอนครับกินแอมเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก24นะครับรถไหลๆก็ถือว่า24แอมป์ความเร็ว GPS อยู่ประมาณ50นิดๆหน้าไมล์ขึ้น60นะครับก็กำลังดี ขี่ได้แบบว่าไม่ต้องผ่อนคันเร่งแล้วการพูดง่ายก็คือบิดอย่างเงี้ย บิดไปเรื่อยๆนี่เราจะขึ้นสะพานตากสินแล้ว มันจะขึ้นไหวไม่ไหวเดี๋ยวเราดูโอ้มีดึงๆหน่อยๆนะครับ ฝนก็มีตกเล็กน้อยตอนนี้เดี๋ยวเราจะโดนแซงแล้วเพราะว่าพอเวลาขึ้นสะพาน ไกลๆแล้วมันจะแบบ วิ่งช้าลงอ่ะ แต่มันยัง60อยู่นะ เมื่อกี้ได้แค่60อ่ะ เหลืออีก140กิโลร้อย แบตเตอรี่ตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ 80% ที่เหลืออยู่ยุบไป 20% สบายอยู่200 โลได้อยู่ถึง
ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีอาการมีอาการก็คือมันวูบวูบ
เออถ้าบิดเกิน160แล้วมันบิดต่อมันก็
ใช่เดี๋ยวต้องไปหาวิธีแก้
ตกตัด ตกตัด
ต้องไปหาวิธีแก้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ถ้าผ่อนมาก็ไม่อืดนะถ้าผ่อนมาหน่อยมันจะไม่สั่นมันไม่สั่นมันต้องตัดอ่ะ
ฝนแม่งเหมือนจะตกตอนแรกแล้วนี่ก็ลงเม็ดน้อยๆลงแล้ว
แล้วตกนี้ไม่เป็นไรไปนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเส้นสุขุมวิทนะครับ แต่รถมันก็จะติดมากๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีห้างเยอะนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้างอะไรเนี่ยบูดิจิตอลพาร์คเอ๊ะอันนี้เขาเรียกห้างอะไรไม่รู้ไม่เคยมานะครับแล้วก็รถเวลานี้ สามทุ่ม 10ยังรถเยอะอยู่เลย นะครับเหลือเชื่อ ยังไม่กลับบ้านไปนอนอีก แต่ว่าตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผมแบบขับรถแบบช้าที่สุดนะครับแล้วก็เดินทางไกลที่สุดเพราะว่า ถ้าจับเป็น GPS จริงๆอ่ะคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าขับไกลไปถึงชะอำเนี่ยแต่ความเร็ว GPS เนี่ยผมใช้อยู่ประมาณ60 เมตรเนาะ จะวิ่งอยู่ระยะทางทั้งหมดประมาณ160กว่าโลตัวนั้นเป็นแบต72โวลต์นะครับแต่ตัวนี้เป็นคลิปแรก ที่ใช้กล่องเดิมแล้วก็60โวลต์นะโหมันน้อยฮะมันก็เลยแบบว่าอาจจะวิ่งไม่ได้เร็วนะอันนี้เราก็เข้าใจแต่ว่าทำคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องอย่างนี้ครับเสี่ยงแต่คิดว่ายังไงยังไงก็น่าจะวิ่งถึงแน่นอนเพราะจากคิดคำนวณแล้วก็คือต้องถึงอะไรถ้ามันไม่ถึงก็แสดงว่าโอ้ผมนี่ก็ซวยเต็มทีนะคำนวณไว้แล้วก็สอบตกนะตกเครื่องคิดเลข โอเค ไปต่อ ตอนนี้เราอยู่เส้นบางนาแล้วนะครับเราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับตอนนี้เรา ไปหน่อยนึงอีกฝั่งนึงก็จะเป็นเมกะบางนา นะครับตอนนี้เราจะตรงอย่างเดียว ตรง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 จนถึงเลยนะครับก็ความเร็วเหมือนเดิมคือได้แค่60มันไม่ได้เร็วนะคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปให้ถึงนะครับไปเรื่อยๆไปให้ถึง ดูดิว่ามันจะถึงกี่โมงนะครับจาก ออกจากบ้าน2 ทุ่มนะครับขี่ไปเรื่อยๆด้วยความเร็ว60จะถึงกี่โมงชลบุรี62 กิโลแต่เราไปพัทยา โอเคไปต่อครับ ตอนนี้ไฟเหลือ57โวลต์นะครับก็ผมวิ่งมาประมาณ119โลแล้วตอนนี้ที่ไมล์ที่ขึ้นนะ19โลกับ119โลแล้วก็เวลาที่ผมขับอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 22.36 นะ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวชลบุรีแล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณสัก1 ชั่วโมงถึงโรงแรมซึ่ง ดูแล้วจากพลังงานที่ผมเอามาวันนี้ พกมาวันนี้มันเหลือเฟือ ยังไงก็ถึงแน่นอนนะครับโอ้ยังนำหน้าอยู่ ก็มีการเมื่อยมือเล็กน้อยก็เลยต้องเอายางรัดไว้ที่มือเร่งนะครับแล้วให้มันเร่งเอง ข้างหน้าก็มีมอไซค์วิ่งแข่งแต่ว่าน่าเสียใจเพราะเรารถไม่แรงแข่งเขาไม่ได้นะใส่ก็แบบ แม่มันต้องมีตึงๆหน่อยรถไฟฟ้าไม่มีตึงมือนะ แย่เลยแต่คลิปนี้เราอาศัยว่าเราเดินทางไกลมากกว่านะครับแล้วก็ได้ทดสอบด้วยว่าแบตตัว 60 โวลต์มันจะวิ่งได้ไกลหรอแต่ครั้งนี้คือบอกกันตรงว่าวิ่งไกลมากนะถ้าเกิดวิ่งถึงเนี่ยจริงๆมันก็ต้องตีไปประมาณ180 โลนะครับเพราะว่า มันก็ถือว่าจากบ้านผมซึ่งตรงที่ผมอยู่เนี่ยถ้าตีจากปักหมุดเลยก็จะเป็นเซ็นทรัลศาลายาก็ได้แต่ว่าผมจะเลยเซ็นทรัลศาลายามาหน่อยนึงนะครับเพราะผมอยู่ตรงเส้นนครชัยศรี นะครับแล้วปักหมุดจากนครชัยศรีมาที่ตรงพัทยามันจะประมาณเกือบ200 โล ซึ่งผมคำนวณแบตเตอรี่ไว้ที่200 โล โอเคผมถึงพัทยาแต่ผมยังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อวนไปวนมาพัทยาแบตเตอรี่ผมเหลือเนาะ นะครับก็คลิปนี้ก็หวังว่า จะถึงนะครับไม่ใช่ว่าไปจอดพังจอดซ่อมแต่รถใหม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ความเร็วก็แค่แบบอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการมันจะน้อยไปหน่อย ก็ รถผมคงไม่มีปัญหานะครับเมื่อกี้เห็นรถโอ่งบอกว่าขี่แล้วมันแปลกๆนี่ตีไฟเลี้ยวแล้ว น่าจะแบบว่าดูหน่อยว่ารถเป็นอะไรน่าจะเข้าปั๊มเดี๋ยวเราไปดูรถโอ่งกันเลยปั๊มกันนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ ประมาณ สองทุ่ม 39นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มตรงเส้นเลียบทางด่วนตอนนี้ก็แบตเตอรี่เหลือ58 โวลต์ยุบไป1ขีดนะครับ ก็ ตอนที่วิ่งอยู่ก็คือ24 แอมป์ต่อเนื่องก็ถือว่า60 โวลต์24 แอมป์ต่อเนื่องความเร็วที่วัดด้วย GPS สูงสุดวันนี้ก็อยู่ประมาณ58บนถนนใหญ่แต่ถ้าเกิด ทั่วไปมันจะไม่ถึง58ตอนนี้รถที่มาด้วยกันเป็นรถของโอเป็นรถน้ำมัน มีปัญหาเล็กน้อย ต้องรื้อและ รถวิ่งไม่ออกนะครับ ผมก็จอดรอน่าจะดูจากนาฬิกาวันนี้ถ้าตั้ง GPS จะถึงประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะครับจากผมออกมา 2 ทุ่มนะแล้วก็มีแวะตามทางที่เซ็นทรัลแล้วก็ที่ตลาดแจ่มแจ๋วไปเอาโอมาเป็นเพื่อนนะครับ รถคันนี้ก็คือขับไปด้วยดีนะครับหวังว่าอีกประมาณ50กิโลน่าจะถึงก็ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นก็มีตรงที่ว่าผมอาจจะต้องเอายางรัดเกียร์ไว้หน่อยเพราะว่ามันวิ่งทางไกลแล้วผมไม่ไหวผมก็เลยเอายางใส่ตรงมือเร่งไว้ให้มันบิดเองเลยเพื่อวิ่งทางไกลได้นะครับ ส่วนโอตอนนี้ต้องรื้อรถแล้วเดี๋ยวต้องช่วยโอรื้อรถก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอาไฟฉายไหมไฟฉายมา
นี่มีไหม เดี๋ยวใส่ไปเที่ยวหลุดเสียง อาการเหมือนสายหลุด
นี่สายไฟหลุดเหรอ
เหมือน
เฮ้ยรถพังก่อนได้ไงวะ เฮ้ย อาการยังไงอาการยังไง ส่วนน้องตอนนี้วันนี้คือสบายดี อะไรหลุดเปล่า
ไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุดเครื่องมือผอมานะเอาเครื่องมือเปล่า
ไม่ต้อง
ถ่ายรีวิวหน่อย ว่าเอาเครื่องมือมา ตอนนี้อยู่ที่ตึกคอมที่ศรีราชาแล้วนะครับ ก็เวลาก็อยู่ประมาณ5 ทุ่ม ประมาณ5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่ม 35นะครับตอนนี้วิ่งไปทั้งหมดนะครับที่วิ่งอยู่ก็อยู่ประมาณ150 กิโลแบตเตอรี่ที่เห็นนี่นะยุบไปครึ่งหนึ่งเหลือ56 โวลต์ โวลต์ที่มันยุบไปทั้งหมดนะครับก็คือยุบไป10 โวลต์นะครับจากตอนแรกที่เป็น66 โวลต์ตอนที่แบตเตอรี่เต็มนะครับตอนนี้ก็ ผมดูจากที่โรงแรมนะครับผมอีกประมาณที่ดูนะครับ อีกประมาณน่าจะ29 กิโลถึงที่โรงแรมนะครับก็ขับรถอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันก็คงจะได้พักแล้วก็ดูที่โรงแรมก็คือสามารถชาร์จไฟได้นี่คือโอเคเลยผมก็เลยเลือกโรงแรมที่ชาร์จไฟได้นะครับ ก็อีกสักพักจะมาถึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาแล้วนะครับ ก็อีกประมาณไม่ถึง10 กิโลผมก็จะถึงโรงแรมแล้ว ก็ลมแรงมากพอสมควรนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเที่ยงคืนแล้วล่ะนะครับที่5 ทุ่ม นะครับเที่ยงคืนพอดีเป๊ะๆนะครับ โอ้ก็ ฝั่งนู้นเป็นตีน้อยนี่ก็หิวอยู่หรือคืนนี้จะไปซัดตีน้อยดี <laughs> นะครับเอาละ จะถึงพัทยาแล้ว วันนี้เราจะกินอะไรดีนะ ก็มีรถโอก็ไปทุลักทุเลไม่ติดอยู่นะครับไปซ่อมที่ปั๊ม แต่ที่รถไฟฟ้าจะมีปัญหาซะก่อนแต่กลายเป็นว่ารถ มอเตอร์ไซค์น้ำมันมีปัญหาซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็คงถึงโรงแรมถ้าไม่มีอะไรเราก็หาอะไรกินแล้วก็นอนเลยนะครับก็น่าจะ พรุ่งนี้เช้าเราก็ไปกันต่อนะครับแล้วก็ไป training ให้กับลูกค้า แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะพักสักพักหนึ่งแล้วก็ทำการขี่รถกลับเลยนะครับถ้าเกิดดูแล้วฟ้าฝน ไม่ไกลนะครับ สามารถวิ่งได้โดยที่ฝนไม่ตกก็คือเราจะกลับจนถึงบ้านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในโซนตัว เมืองพัทยาแล้วนะครับก็แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ที่55นะครับก็โอ้ยเหลือเฟือ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆถึงห้องแล้วแหละแต่ผมก็ขับรถวนไปวนมาหาห้องที่นี่ก่อน ก็จะวนเข้าไปที่ห้องนะครับ ก็ตอนนี้ถึงที่โรงแรมแล้วนะครับโรงแรมที่ผมมานอนวันนี้คือโรงแรมดีพร้อมนะครับก็ ผมขอทางโรงแรมเขาชาร์จไฟเขา อนุญาตใช้ไฟถ้าเกิดใครเป็นรถไฟฟ้านะขี่ทริปมานะโรงแรมนี้ผมแนะนำนะครับแล้วก็สะอาดด้วยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็ที่สำคัญห้องนอนดีมากลองดูรีวิวดูก่อนนะตอนนี้นี่ผมวิ่งไปเนี่ยไฟยุบไปเหลือ55โวลต์นะเท่ากับจากชาร์จเต็ม66โวลต์55เท่ากับเหลือ ทั้งหมดหายไป11โวลต์นะครับเหลือ 50% อันนี้วิ่งจริงนะต้องบอกก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ผมใส่มาเนี่ยตอนนี้คือ3ลูกถ้าปกติที่ผมวางแผนไว้ใส่2ลูกผมเพิ่ม1ลูกไว้ตรงนี้นะต้องบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวจะเพื่อนๆว่าเอ้ยทำไมมันวิ่งได้ไกลจังวิ่งแล้วแบตยุบแค่คือผมเพิ่มมานะเอาความจริงเพิ่มมานะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของระยะทางที่ใช้ไปวันนี้นะจากตอนแรกที่ทำรีวิว มันอยู่ที่35 กิโลตอนนี้อยู่228เท่ากับระยะทางตอนนี้ที่ผมใช้ไปประมาณ190โลนะซึ่งผมเทียบจากรถคันโอมานะโอกุญแจโอดับไปยังโอแจโอดับไปยัง มันเลขไมล์ขึ้นป่ะที่โอวิ่งมาเซตวันเนี้ย สรุปของโอวิ่งกี่กิโล
ผมกดที่ว่าถ้ามันนะ
เดี๋ยวรอดูของโอก่อนนะครับแป๊บนึงผมเอาไฟฉายก่อน
เพราะว่าเท่ากันแหละ
ไปดูรถโอกัน นี่ดูรถโอ โอเลขไมล์ขึ้นเท่าไหร่
175
175เหรอ
175
ก็เข้าโอออกมาจากไอ้นี่ใช่ไหมแจ่มแจ๋ว
แจ่มแจ๋ว
ของผมออกจากบ้านมาระยะห่างประมาณใกล้ๆเคียง10โลได้
ใช่
ก็สรุปแล้วแต่นี้มันเป็นไมล์ของรถ Aerox นะครับอันนี้คือรถ Aerox
แข็งนะแอร์ล็อกแข็งนะ
Aerox แข่งใช่ไหม
แข็ง
เพราะว่าตอนที่ผมวิ่งเร็วที่สุดนี่ Aerox วิ่งอยู่ที่62ใช่ไหม ใช่ไหม
มันจะแข็งอ่ะไมค์มันจะแข็งกว่ารถ
62ป่ะ ตอนนี้ผมบอกให้โอดูเลขไมล์ขึ้นเท่าไหร่
52
52อ๋อ52เหรอ
ของคุณ60มัน 52มั้ง
เฮ้ยแต่ของผม GPS ผมขึ้นมา58แล้วนะ ตอนที่ผมวิ่งอยู่ GPS ขึ้น58คุณนึกดีๆนี่62ไม่เหรอคุณบอกผม62นะ
52 62เนี่ย
52 62 ใช่ไหมโอเค
2 นะหรือ 62
ก็ไม่เป็นไรแต่หน้าไมล์ตอนนี้ขึ้น60นะตอนที่ผมวิ่งเร็วระยะทางนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้คือพร้อม นะครับก็คือไม่มีปัญหาอะไรล้อที่ผมใส่อยู่มันก็ไม่ร้อนนะตอนนี้คือแบบเย็นมากเย็นมากเพราะว่ามันใช้พลังงานน้อยไงแต่ว่าติดตัวนิดนึงว่าความเร็วมันน้อยไปหน่อยถ้าเกิดจะเอามาใช้งานบนถนนนะมันคงจะไม่พอนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราชาร์จไฟต่อแล้วก็ขากลับเราก็ต้องวิ่งรถคันนี้กลับตอนแรกก็ว่าจะเอากระบะมาขนกลับแต่คง มากัน2คันและมอไซค์ก็เลยเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับก็พัทยาก็ยังมีที่ให้เที่ยวนะครับชลบุรีก็มีที่ให้เที่ยวบางแสนก็มีที่เที่ยวก็กะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ